สำนักข่าวธรรมนำโลก เสนอ พิธีทอดกฐินสามัคคี ฉลองอาคารคัมภีรญาณนท์ ประชาร่วมใจ ณ วัดขอนหาด ตำบลขอนหาด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช นำโดยนาวาเอกพิเศษ พิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนท์ ประธาน คณะปวงชนชาวไทยเพื่อชาติศาสน์กษัตริย์ เมื่อวันที่ สิบแปด ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้ นาวาเอกพิเศษคัมภีร์ คัมภีรญาณนท์ เป็นประธานทอดกฐินสามัคคี ณ วัดขอนหาด ตำบลขอนหาด อำเภอชะอวด จังหวัดนครศรีธรรมราช เพื่อนำรายได้สมทบทุนสร้างอาคารคัมภีรญาณนท์ประชาร่วมใจ ซึ่งอาคารหลังนี้สร้างขึ้นเพื่อใช้ในงานศาสนพิธี การทำกิจกรรมต่างๆของพี่น้อง ชาวตำบลขอนหาดและใกล้เคียง อาทิ เช่นเป็นที่ประชุมของประชาชนระดับตำบลด้วย ทั้งนี้ในงานพิธีทอดกฐินได้มีการแสดงกิจกรรมต่างๆมากมายตั้งแต่การรำมโนราพื้นบ้านที่สวยงามตระการตา การแสดงกลองยาว การแสดงวงโยธวาทิต จากโรงเรียนชะอวดวิทยาคาร ซึ่งเป็นโรงเรียนแชมป์โยธวาทิตระดับภาคใต้ การนำบูธสินค้าโอท็อปโดยการออกบูธสินค้าโอท็อปมีทั้งในแนวเศรษฐกิจพอเพียง ตามพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร พร้อมมีบูธผ้ายกเมืองนคร ซึ่งสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพระพันปีหลวง เคยเสด็จมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ทรงมาแนะนำและนำเข้าโครงการ เพื่อเปิดศูนย์ศิลปาชีพบ้านตรอกแค ณ ตำบลขอนหาด และเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยห้าสิบสอง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธร สยามบรมราชกุมารี ทรงเสด็จมาเยี่ยมและทรงงานเพื่อส่งเสริมการทำอาชีพตามแนวหลักเศรษฐกิจพอเพียง ซึ่งเป็นตำบลต้นแบบของจังหวัดนครศรีธรรมราช ทั้งนี้แม้ว่าโรงเรียนบ้านขอนหาด ซึ่งเป็นโรงเรียนชุมชนเล็กๆ แต่ได้สร้างเยาวชนสู่รั้วทีมชาติ โดยได้แชมป์ประเทศไทยจากการประกวดแข่งขันวิทยุการบินถึง หก สมัย ได้รับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา เจ้าฟ้ามหาจักรีสิรินธรสยามบรมราชกุมารีอีกด้วย
วันนี้ถือว่ามางานบุญใหญ่นะครับ มาร่วมทอดกฐินสามัคคีกันที่วัดขอนหาดนะครับ ที่อำเภอชะอวดนะฮะจังหวัด นครศรีธรรมราช ซึ่งที่เนี่ยเนี่ย ผมถือว่าเป็นเป็นชุมชนต้นแบบเป็นวัดต้นแบบนะครับ ที่นี่เนี่ยมีการปลูกฝังในเรื่องของวัฒนธรรม การดูแลของผู้เฒ่าผู้แก่ แล้วก็เป็นลักษณะของบวรอย่างเต็มตัวนะครับ มีการสนับสนุนในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวเนื่องกับเศรษฐกิจพอเพียงนะครับหลาย ๆ เรื่องนะครับ ซึ่งผมว่ามองมองว่าเป็นตัวอย่างที่ดี เป็นความรักสมัครสามัคคีวันนี้เห็นลูกหลานมาเยอะมากนะครับ แล้วก็ผู้เฒ่าผู้แก่ลุงป้าน้าอา ซึ่งเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราอยากเห็นนะครับ นี่คือครอบครัวประเทศไทยจริง ๆ นะครับ ในเรื่องของความรักสมัครสมานสามัคคี มีงานทีก็มากันหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสมาร่วมงาน งานอย่างนี้ควรจะมีนะฮะบังเอิญส่วนใหญ่อยู่ต่างจังหวัดกรุงเทพไม่ค่อยมีนะครับอย่างเงี้ยอยากจะเห็นให้เกิดขึ้นทั่วทั้งประเทศ ผมก็ขอฝากไว้นะครับเรื่องต่างๆที่เคยพูดมาเมื่อหลายครั้งนะครับเรื่องของความเป็นชาติศาสนาพระกษัตริย์เนี่ยในเรื่องของครอบครัวคนไทยเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญจริงๆนะครับเวลาเราพูดถึงครอบครัวคนไทย เราจะพูดถึงอะไรล่ะก็เนี่ยนี่คือสิ่งที่มันผูกผูกกันก็คือความเป็นชาติประวัติศาสตร์วัฒนธรรมในเรื่องของพระพุทธศาสนาในเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับมันเป็นเรื่องของวัฒนธรรมเรื่องประวัติศาสตร์ประเพณีที่ดีนะครับอันนี้ต้องอยากให้ทุกคนช่วยกันรักษาไว้ มีการปรับได้ครับมีการปรับให้เหมาะสมได้ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยต้องอยู่ที่ความรักสมัครสมานสามัคคีกันภายใต้ครอบครัวประเทศไทยนะครับวันนี้ถือบุญใหญ่ก็ถือว่างานนี้เป็นถวายพระราชกุศลด้วยนะครับก็ถือว่าแล้วก็อุทิศเรื่องพวกนี้ให้แก่บรรพบุรุษของพวกเราบนแผ่นดินไทยนะครับแล้วก็พี่น้องทุกท่านที่มาร่วมงานก็ขอให้บุญกุศลด้วยร่วมกันทุกท่านสิ่งหนึ่งที่สำคัญก็คือที่นครราชสีมาเนี่ยเป็นเมืองสำคัญที่เกี่ยวข้องกับสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชท่านด้วยนะครับโดยเฉพาะทางราชสกุลณนคร ซึ่งบังเอิญคุณยายผมมาทางนครราชสีมาก็เกี่ยวเนื่องด้วย แล้วก็บังเอิญว่ามีคนของเรา เอ่อเป็นเป็นเป็นผู้บริหารที่ทำงานอยู่นะครับก็คือ ประทีปซึ่งอยู่ที่นี่ด้วยนะครับก็เลยถือว่าเป็นโอกาสอันดีได้ได้ ได้ลงมาสักทีนะครับแล้วก็มาร่วมสร้างศาลานะฮะคัมภีรญาณนนท์ประชาร่วมใจนะครับที่นี่ซึ่งผมมองว่าที่นี่แหละ ไม่ผิดหวังจริงๆ ไม่ผิดหวังจริงๆและรู้สึกว่า เป็นโชคดีที่ผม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 ได้ตัดสินใจมาที่นี่นะครับว่าเป็นสิ่งที่อยากเห็นมากนะครับและผมยืนยันว่าชื่นชอบเลยว่าที่นี่คือเทียนสว่างเล่มหนึ่งเลยนะของครอบครัวประเทศไทยผมอยากให้จุดเทียนอย่างนี้เยอะแยะไปหมดนะครับแล้วก็ขอขอบคุณจริงๆที่ขอบคุณนี่คือขอบคุณบรรพบุรุษของครอบครัวที่นี่นะครับขอขอบคุณบรรพบุรุษชุมชนที่นี่ที่ปลูกฝังลูกหลานได้ดีเหลือเกินนะครับ มีการผลิตคนดีๆเยอะมากเนี่ยทั้งนักกีฬาวอลเลย์บอลทั้งครูดีๆเยอะแยะไปหมดผู้ที่ห้ามขบวนรถไฟจะเกิดอุบัติเหตุก็อยู่ที่นี่เราต้องยกย่องคนดีครับยกย่องคนที่ดีและเป็นแบบอย่างอันนี้เพื่อให้ลูกหลานเราเลียนแบบโดยเร็วนะครับก็ ขอขอบคุณอย่างใจจริงนะครับแล้วก็ปรารถนาตัวคงจะมาที่นี่บ่อยๆถ้ามีโอกาสนะครับ
ในเรื่องพระพุทธศาสนานี่เราจะดำเนินการยังไงต่อไป
ก็ก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับโดยเฉพาะ ในในเหตุการณ์หลายๆอย่างก็เราตั้งใจที่จะทำบางอย่างเพื่อถวายเป็นราชพระราชกุศลใหญ่วันที่ ยี่สิบห้า เนี่ยก็เป็นกฐินพระราชทานที่ทรงพระราชทานมาให้ให้ให้ผมและคณะนะครับก็จะไปทอดกันที่ วัดพิจุดที่ที่ร้อยเอ็ดที่วัดกลางมิ่งเมืองนะครับอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดซึ่งในโอกาสนั้นเนี่ยถือว่าเป็นกฐินพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับเราเองก็ด้วยในการสำนึกพระมหากรุณาธิคุณเราก็จะทอดกฐิน ตกค้างอีกหกสิบเก้าวัดนะฮะเพื่อถวายเป็นพระกุศลเพราะว่าปีนี้ท่านหกสิบแปดแล้วก็เหมือนจุดเทียนลักษณะเดียวกับที่อุปสมบทไปก็ก็จะทำจะถวายกฐินตกค้างที่ร้อยเอ็ดนะครับที่วัดกลางมิ่งเมืองในวันที่ ยี่สิบห้า เช่นเดียวกันในช่วงบ่ายนะครับนอกจากนั้นเนี่ยก็จริงๆคือวันนี้นะครับก็มีกฐิน ที่ได้ประทานมาจากท่านอ้นนะครับก็คือท่านชาย วชิรเรศนะครับวิวัชรวงศ์จากอเมริกาซึ่งท่านทรงทรงประทานมาแล้วก็ตอนนั้นผมได้รับพระเมตตาท่านแต่งตั้งให้เป็นผู้แทนท่านไปประกอบตั้งองค์กฐินวันนี้ก็จะมีพิธีอยู่นะครับที่สำนักปฏิบัติธรรมพุทธพัฒนานะครับที่เขาฉกรรจ์สระแก้วนะครับนอกจากนั้นก็จะมีอยู่สามวัดที่เราเราทำก็จะสร้างเรื่องศาลา คัมภีรญาณนท์นี่แหละและประชาร่วมใจเพื่อถวายบุญกุศลอยู่อีกสามวัดก็คือวัดป่าเรไลนะครับวัดป่าเรไลที่นครสวรรค์นะครับนอกจากนั้นก็จะมี ที่นี่หนึ่งที่นะครับ แล้วก็ที่เหนืออีกก็คือวันที่ ยี่สิบห้า เป็นวัดพระธาตุดอยผาขาว ที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่จะสร้างศาลาเช่นเดียวกันกฐินซึ่งวัดนี้เป็นวัดที่เกี่ยวเนื่องกับเป็นพระปรารภดำริของหลวงปู่ทองที่ท่านสิ้นไปแล้วนะครับซึ่งประวัติศาสตร์ของพระธาตุดอยผาขาวนี่เกี่ยวเนื่องตั้งแต่สมัยพระนางจามเทวีนะครับและตั้งอยู่บนยอดสูงแล้วก็ทั้งทั้งทุกเรื่องที่ผ่านมาเนี่ยก็เลยตั้งใจว่ามันเสร็จสิ้นภายในตุลาก็จะถือโอกาสนี้ถวายเป็นพระกุศลให้หมดแล้วก็ถวายบุญกุศลให้แผ่นดินด้วยนะครับเพื่อเอาความสงบสุขกลับมาสู่บ้านเมืองอีกครั้งพูดไปไม่รู้ไม่รู้กี่ครั้งนะครับเราบางอย่างนี่เราเราปล่อยปละละเลยกันมานาน ด้วยการปล่อยปละนี่แหละมันทำให้เกิดปัญหามาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอย่างที่เราไม่รู้ตัวการปลูกฝังเนี่ยนะครับในเรื่องของความครอบครัวเนี่ยมันก็เหมือนพ่อแม่น่ะเด็กๆทุกคนเหมือนผ้าขาวนะครับเพราะฉะนั้นมันอยู่ที่การเลี้ยงดูตั้งแต่ครอบครัวแล้วพ่อแม่มีเวลาดูแลลูกขนาดไหนนะครับหรือมัวไปทำกันทำงานอยู่ที่บ้านหรือมาที่โรงเรียนแล้วได้รับการดูแลจากคุณครูแบบไหนนะครับหรือว่าเอาแต่จะทำตะวันตกหรือเปล่าหรืออะไรต่างๆเนี่ยหรือกระบวนการปลูกฝังเรื่องของการเมืองต่างๆทุกอย่างเป็นผ้าขาวและการการใส่ร้ายป้ายสีในเรื่องต่างๆเนี่ยให้เกียรติกันในประเทศเนี่ยผมเป็นสิ่งที่ผมผมรับไม่ได้จริงๆผมต้องการคือผมผมพูดเรียนตรงๆว่าครอบครัวเราใหญ่เนาะ ผมเคยพูดมากี่ครั้งว่าผมเอาหมดอะ ด้วยความรักถ้าใครเป็นคนไทยตั้งแต่สถาบันเจ้าจะโจรหรือจะใครต่างๆมาร่วมกันทำบ้านเมืองอีกสักครั้งเถอะผมบอกแล้วว่าที่นี่มันของเราทั้งหมดแหละแล้วก็อาจจะอาจจะอาจจะเป็นเขาเรียกอะไรสิ่งที่มันผ่านมาเนี่ยมันสร้างรอยความเจ็บช้ำน้ำใจให้กี่คนเรามาร่วมกันไหมนี่ครอบครัวเราเองนะแล้วก็ ขอเห็นชัดๆว่าคือครอบครัวเราซึ่งเรามีชาติก็อย่างที่พูดไปทุกครั้งก็เรื่องประวัติศาสตร์วัฒนธรรมเรื่องทุกคนเราคือความเป็นชาติพระศาสนามาบำรุงบำรุงทำนุบำรุงพระศาสนากันไหมเรื่องของสถาบันพระมหากษัตริย์เองซึ่งท่านก็อยู่เหนือการเมืองอยู่แล้วนะครับก็คือพ่อแม่เราเป็นประวัติศาสตร์วัฒนธรรมของเราที่มีแต่โบราณถ้าไม่มีท่านเราจะมีอะไรอ่ะจะมีพิธีพืชมงคลไหมเราจะมีวันสงกรานต์เราจะมีอะไรไหมมันไม่ใช่เรื่องแล้วจะมีใครไปพระแก้วมรกตคือผมผมผมบอกว่าไม่ใช่นะผิดคิดกันผิดพลาดอย่างไรไรหลวงอันนี้เป็น ผมโทษนะผมไม่โทษเด็กๆเลยผมโทษก็คือการดูแลของผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะกลับมารักใคร่อีกครั้งหนึ่งนะครับและสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นมองเป็นเรื่องเล็กๆทะเลาะกันสมาชิกทะเลาะกัน คราวนี้ผู้ใหญ่ต้องเข้าไปช่วยคลี่คลายไม่ใช่ผู้ใหญ่มาสนับสนุนให้ทะเลาะกันนะครับเราเป็นครอบครัวลุงป้าน้าอาต้องให้เด็กๆเลิกทะเลาะกันนะไม่ใช่ว่ามาสนับสนุนฝ่ายไหนทะเลาะกันอันนี้ผมรับไม่ได้นะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านขอขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนด้วยนะครับแล้วก็ที่สำคัญมาที่นี่ขอบคุณจริงๆก็คือคือบรรพบุรุษหรือพี่น้องของเราที่ที่ขอนหาดนะครับผมผมชอบมากและถือว่าเป็นเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ใช่ของแค่ขอนหาดนะของบ้านเมืองของครอบครัวประเทศไทยนะครับก็ขอขอบคุณครับ